เดี๋ยวหลบไปนู้นหน่อย วาง วางตรงที่อันนั้นน่ะ ผมอ่ะ
ผมจะล้าง ตั้งด้านหลัง
ไว้ตรงนี้ โอ้โห มันจะระเบือเรือรบเลย อันนั้นน่ะถูกแล้วไว้นะได้ไม่เป็นไร หมวกยังไม่ได้เอามาอีกเช้า เอาหนังสือสวดมนต์มาด้วย
เดี๋ยว ระวังนี่นะ
เอ้ยตากล้อง มาตกลงก่อนนี้ เทปนี้กูจะ กูครึ่งหนึ่งมึงครึ่ง เดี๋ยวถ่ายทำไว้แล้วเดี๋ยวแทนคุณมาจัด ก็จะได้ดึงเข้าเรื่องถามเขาว่าทำไมหัวล้านเขาก็จะตอบว่าเข้าไป บวชมาเราก็เอาภาพนี้ว่าที่นี่ก็บวช นั่นแหละหนึ่งเทปอะ แล้วที่เหลือเดี๋ยวเขาออกมาแล้วค่อยสดๆ มัน กูก็บวชมันก็บวชทำไมมาเอากับกูคนเดียว
ค่ะ ขอเรียนเชิญ ทุกท่านนะคะ กราบถวายความนอบน้อมต่อองค์ครูบาอาจารย์พร้อมกันค่ะ
สวัสดี
กราบ
แล้ว เป็นดาราก่อน
กราบ
เฮ้ยตรงนั้นเห็นผ้าเปล่า
กราบ
หน้ากูจะดำไหม
แสง
ต้องโป๊ะแป้งหน่อยไหม อ้าวหัวพระตัดหัวพระออกหน่อยหัวพระบังกล้องขยับมานี่ ท่านต๋องมาอยู่นี่ท่านตับนี่ขยับตรงนี้หน่อย พระบัง แสงพร้อม ก็แสงน้อยไปท่านเบมานั่งนี่เดี๋ยวจะได้สะท้อนแสง เอาละแสงมาแล้ว เฮ้ยแสงมากไปหลบมานี่
บังกล้องบังกล้อง
หลบมาทางหน้ามาหานี่ จะได้สะท้อนมาได้ ที่ไปถ่ายเก็บมาใช่ไหม
ครับ แล้วก็หลวงปู่อธิบาย เกี่ยวกับการนั่งสมาธิอย่างนี้นิดหนึ่งครับ
โอเคเวลาเท่าไหร่
ครึ่งชั่วโมงครับ
ไม่ใช่เมื่อกี้ไปเก็บมาตั้งเยอะแล้วหรือไปตัดอีก
ครับก็พอหลวงปู่พูดเนี่ยภาพพวกนี้ก็จะอินเสิร์ตใส่เข้าไปอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยว เริ่มต้นจากแทนคุณดึงเข้า รายการ
จะให้หลวงปู่
มึงต้องสมมุติไอ้นี่เป็นแทนคุณนะมึงนั่งตรงนี้ขยับมาหน่อย ที่ต่างไงที่ต่าง สมมุติ แทนคุณนั่งให้มันเทคท่าหน่อยเดี๋ยวนั่งขัดสมาธิไอ้ขัดไอ้ทับเพียบ สมมุติ ทำไมแทนคุณหัวโล้น แทนคุณหัวโล้นผมไปปฏิบัติธรรมมา เปิดเข้ารายการอะไรแล้วกันแล้วเดี๋ยวดึงแล้วอาจจะที่ต่างกันนี่เป็นแทนคุณเดี๋ยวมันก็ให้แทนคุณมานั่งแทนนี่แล้วกัน
ครับ ครับ จะฝากหลวงปู่พูดถึง ศูนย์นี้นิดนึงครับผมจะถ่ายเก็บบรรยากาศรอบนอกไว้ด้วย
โอเค
ฮะ
รายการอะไรอ่ะ
มองปัญหาได้ทำครับ
มองปัญหาด้วยธรรม เทปนี้สตางค์ทั้งหมด จ่ายให้กูนะเพราะกูเป็นผู้ดำเนินรายการ
พร้อมครับถูกครับ เทปครับ
หน้ามันไหม
ไม่มาครับ
เดี๋ยวเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย เช็ดหัวหน่อย แดดมันส่อง ดวงอาทิตย์มัน
ต้องเอาดอกไม้วางข้างหน้าหรือเปล่า
สะท้อนแสง
ไม่บัง
จะเอาดอกไม้วางข้างหน้ามาดีไหม
ครับไม่ดีครับ
ไม่ดีไม่ดี
อ๋อไม่ดี
ท่านเบลอะไรบังหัวหน่อย แสงมันเข้าแสบตา
พร้อมครับ
พร้อม
ครับผม เทปครับ
เทปเดิน
4 3 2ครับ
เจริญธรรมท่านสาธุชนพุทธบริษัทผู้รับชมรายการมองปัญหาด้วยธรรมคุณแทนคุณจิตอิสระผู้ดำเนินรายการ วันนี้เรามาอยู่ที่สถานที่ ศูนย์ธรรมชาติบำบัดทองผาภูมิ เนื่องในโอกาส ที่นำพระญาติโยมชาวบ้านจำนวนร่วมประมาณ500กว่าคน500กว่าชีวิตพระก็100เศษญาติโยมก็ประมาณ300กว่าร่วม400ร่วมปฏิบัติธรรมเพื่อถวายพระราชกุศลเฉลิมฉลองในวโรกาสที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงของแผ่นดินได้ทรงมีพระชนมายุครบ81พรรษา แล้วเนื่องในโอกาสพิเศษอย่างนี้พวกเราก็ ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อ องค์พระประมุขของแผ่นดินผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้ยินว่าคุณแทนคุณก็ไปบวชมาด้วย แล้วก็ ถือโอกาสอนุโมทนาในกุศลเจตนาของคุณที่ได้มีโอกาสได้ ไปแสดงความจงรักภักดีแล้วก็ทำหน้าที่ของลูกที่ดี ที่ให้ต่อบิดาและมารดาโดยการบวชทดแทนบุญคุณ ที่วัดพระรามเก้า ไม่ใช่พระรามเก้าคาเฟ่นะ พระรามเก้าคาเฟ่นี่ไม่ใช่วัดใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เลย อยากเล่าให้ฟังว่าการมาบวชครั้งนี้เนี่ยพระทั้งหลายซึ่งมีจำนวน100กว่าชีวิตที่ร่วมมาปฏิบัติธรรมด้วยรวมทั้งพระวิปัสสนาจารย์ของจังหวัดนครปฐมและญาติโยม ก็ ที่จริงอยู่วัดก็พอได้แต่ว่าเขาอยากได้บรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ บรรยากาศที่มี สายลมแสงแดดเสียงนกร้องกลิ่นไอของธรรมชาติแล้วก็เช้าๆถ้าคุณมาดูก็จะมีหมอกหนามากหมอกก็ อยู่จนถึงประมาณ 8:30 9:00 บางทีบางวัน อย่างวันนี้ที่ผ่านมาก็ อากาศหนาวมากแล้วก็มีหมอกเยอะมาก เหมือนกับอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสวิตมันหน้าตาเป็นไงแต่เห็นเขาคุยกัน แล้วก็พวกเรามาปฏิบัติธรรมก็ใช้หลักมหาสติปัฏฐาน4โดยใช้ข้อ อริยบทบัพสัมปชัญญบัพและอานาปานสติกรรมฐานในข้อกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน แล้วก็สรุปสุดท้ายลงจบลงตรงที่เจริญจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน โดยมีกระบวนการฝึกเพื่อให้เกิดสติสัมปชัญญะ ทุกขณะจิตต้องปรากฏสติและสัมปชัญญะเพราะผู้มีสติและสัมปชัญญะจะทำพูดคิดไม่ผิดพลาดนี่คืออานิสงส์ เราไม่ได้มุ่งหวังว่าจะบวชเข้ามาหรือจะเข้ามาปฏิบัติภายใน15วัน20วัน พระที่บวชมารู้สึกจะประมาณ20วัน21วัน แล้วก็ญาติโยมก็มาบวชก็ประมาณสัก7วัน รวมๆกันก็ประมาณสัก7วัน ไม่ได้มุ่งหวังว่าจะมาเอาบรรลุมรรคผลนิพพานอะไรแต่ให้เป็นเหตุปัจจัย เป็นการสร้างริ้วรอยของจิตวิญญาณ ในส่วนที่เป็นกุศลให้เกิดขึ้นในจิตวิญญาณแล้วก็เป็นสันดานสืบต่อเป็นการสร้างภพภูมิอันเป็นกุศลในจิตเป็นภพภูมิที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตในชาติปัจจุบัน ด้วยเหตุผลว่าเราก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์สังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมการเมือง และอะไรหลายๆอย่างรอบๆตัวเรามันไม่เอื้ออำนวยที่จะดำรงอยู่ได้อย่างเป็นคนขาดสติและจะได้ประโยชน์ นั่นหมายถึงว่าผู้ที่จะอยู่ในสังคมลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวนี้เช่นนี้เนี่ยถ้าขาดสติ ขาดสัมปชัญญะคือไม่มีสติปัญญาเนี่ยคงอยู่ได้ยากคงอยู่ได้ลำบากเอาตัวรอดก็คงจะอึดอัดขัดเคืองหนักหนาสาหัสพอสมควร จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องฝึก เราต้องเรียนรู้เราต้องศึกษาพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย พระองค์ทรงสอนมาให้เพื่อใช้ประโยชน์กับการดำรงชีวิตทำพูดคิดก็เป็นเรื่องของชีวิตปัจจุบัน พระองค์ไม่ได้สอนธรรมะเพื่อให้เราหนีเข้าป่าหรือว่าหลบหลีกออกจากสังคมและสิ่งแวดล้อมและปฏิเสธมวลชนแต่พระองค์ทรงสอนธรรมะและให้ผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อนำเอามาใช้กับชีวิตประจำวันปัจจุบันและอยู่กับสิ่งแวดล้อมสังคมและมวลชนได้อย่างเป็นผู้ถ้อยทีถ้อยอาศัยพึ่งพิงอิงแอบอาศัยซึ่งกันและกันอย่างเป็นผู้รู้ผู้เข้าใจตามหลักของกฎแห่งกรรมและความเป็นจริง และก็ธรรมชาติรอบตัว ซึ่งอยู่แล้วจะต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายสังคมไม่ทำลาย มวลชนไม่ทำลาย ธรรมชาติไม่ทำลายแผ่นดินแล้วก็ไม่ทำลายประเทศแม้ที่สุดก็ต้องจบลงตรงคำว่าไม่ทำร้ายไม่ทำลายตัวเอง นั่นหลักมหาสติปัฏฐาน4เนี่ยเมื่อเรียนและศึกษาแล้วเราก็จะเข้าใจตระหนักอย่างลึกซึ้งว่า ไม่ว่าเราจะได้มากได้น้อยได้นิดได้หน่อยถ้าหมด เมื่อลงมือทำลงมือปฏิบัติเนี่ย เขาจะมีอานิสงส์ส่งผลให้เรา ทำพูดคิดไม่ผิดพลาดส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเมื่อตายข้ามภพข้ามชาติไปแล้วหรือว่าตายจากโลกนี้ไปเนี่ย กุศลผลบุญจากการเจริญมหาสติปัฏฐาน4เนี่ย ท่านว่าเอาไว้ว่าไม่ครบคือไม่เกิน7ชาติก็สามารถบรรลุธรรม คือสามารถเป็นพระอรหันต์เข้าถึงพระนิพพานได้ คำว่านิพพานนี่ก็แปลว่าสภาพที่ดับแล้วเย็นจากสิ่งที่เป็นทุกข์เดือดร้อนทั้งปวง งั้น ถ้าวันนี้เราศึกษาปฏิบัติแล้วแม้ไม่บรรลุธรรมข้อใดเลยเพียงแค่เป็นริ้วรอยแล้วก็รอยจารึกในจิตใจว่าเราได้เคยครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาฝึกสติปัฏฐานหรือมหาสติปัฏฐาน นั่นก็เป็นอานิสงส์ส่งผลให้ข้ามภพข้ามชาติไปได้เป็นเครื่องอุปการะเป็นเครื่องบำรุงชีวิตเป็นเครื่องทำให้เราทำพูดคิดอย่างถูกตรงตามหลักวิถีทางแห่งกฎแห่งกรรมและธรรมชาติ แล้วก็สิ่งแวดล้อมได้อย่างไม่ขัดเขิน งั้นถ้าเมื่อใดที่เรารู้สึกจะปฏิเสธความมีสติปฏิเสธสัมปชัญญะมันก็เท่ากับว่าเรามีชีวิตอยู่อย่างพลาดพลาดผิดผิดอยู่เนืองนิด แล้วก็ภพชาติต่อๆไปก็คงจะเป็นทุกข์เดือดร้อนเพราะขาดสติปัญญาที่จะแก้ไขสรรพปัญหาทั้งปวงที่จะเกิดในชีวิตในโอกาสต่อไป นั้นพระเณรรวมทั้งฆราวาสคฤหัสถ์ที่มาอยู่ที่นี่เราก็จะฝึกกันจริงๆจังๆเช้าขึ้นมาก็ ตื่นตีสี่ตีสี่ครึ่ง ปฏิบัติธรรมในสายหมอกอากาศหนาวบรรยากาศรอบกายที่เอื้ออำนวยให้ฝึกจิตให้มากๆเพราะว่าการฝึกจิตการเจริญสติในท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่บีบคั้นแล้วก็ เร่งเร้ารอบๆตัวเราถ้าไม่มีสติเนี่ยมันก็อาจจะทำให้หนาวมากหรือบางทีบางครั้งก็ทำให้เราเป็นโรคเป็นภัยได้ ถามว่าฝึกมหาสติปัฏฐานแล้วมันป้องกันโรคภัยได้อย่างไรคนมีสตินี่จะรู้จักปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองให้เข้ากับสังคมธรรมชาติและ